สวัสดีครับ ช่วยฝากกดติดตามช่องรถมือสองเชียงใหม่เชียงรายด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรถมาใหม่ วันนี้เรามาพบกับ อีซูซุ ดีแมค คันนี้เป็นหัวเดี่ยวนะครับ รถเป็นปี 46 ราคาที่เจ้าของตั้งไว้ 140,000 บาท รถอยู่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สนใจรายละเอียดก็ติดต่อสอบถามทางเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมจะขึ้นไว้ให้ตอนท้ายนะครับ